ครับก็สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมเช่นเคยนะครับครูเปาเรารักรถนะครับ พี่น้องครับ วันนี้ครูเปานะครับขออนุญาตพาพี่น้องมาชมเจ้า mtx หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อาร์ นะครับ สีเดิมสติกเกอร์เดิมโรงงานไทยนะครับ เป็นรถที่ผลิตและก็ ขายในประเทศไทยนะครับ จดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะครับวันนี้ครูเปาอยู่ที่ โรงเรียนบ้านกอทุ่งนะครับโรงเรียนผมนี่แหละเดี๋ยวนี้ก็เป็นช่วงปิดเทอมนะครับ นี่อาคารก็จะดูเงียบวันนี้มาเข้าเวรด้วยนะครับ แล้วก็ พาพี่น้องมารีวิวนะครับ สภาพท้าพิสูจน์ครับ สีเดิมสติ๊กเกอร์เดิมในไทยนะครับ สภาพท้าพิสูจน์นะครับ มาดูนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ เดิมยังไงนะครับ มาดูนะครับ อ่าตอนแรกเรามาดู <laughs> เนี่ยครับ เดิมยันสติ๊กเกอร์ครับพี่น้องนี่ครับ ฮือกระบอกออกครับ <laughs> ตอนนี้กำลังหลุดลุ่ยออกแล้วเดี๋ยวจะหากาวมาทานะครับ อ่า เดิมอันที่สองนะครับ มาดูนะครับ อ่า ชุดโซ่สเตอร์เดิมนะครับ แล้วก็พร้อมการเช็คสีที่ คิว ซี เดิมนะครับ เนี่ยสีนะครับ ดูสีนะครับ ก็จะเช็คไว้นะครับ อ่า ตรง ตรงนี้ครับ สีนะครับ เป็น อ่า เช็คที่สีนะครับ หัวน็อตนะครับ อ่า ตั้งแต่ตอนออกห้างมาเลยนะครับ อ่า เนี่ยนะครับ เป็นสีนะครับ แล้วก็เราอ้อมมาดูด้านหลังนิดหนึ่งนะครับ โซ่เดิมๆของเจ้า mtx นั้นนะครับ เขาจะไม่มีข้อต่อนะครับ ถ้าถ้ามาจากโรงงานจริงๆนะไม่มีข้อต่อ แล้วก็จะมีลูกยาง โอริง นะครับ เป็นยางดำๆนะครับ ระหว่างข้อนะครับ คาดว่าน่าจะใช้เพื่อ ลดเสียงเวลาขับนะครับ <laughs> อันนี้ข้อมูลไม่แน่ใจนะครับ ข้อมูลไม่แน่ใจว่าลดเสียงจริงหรือเปล่านะครับ อ่า แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ อันนี้เป็นบังโซ่ล่างนะครับ อ่าบังโซ่ล่างเดิมนะครับ ถ้าของไทยเรานั้นนะครับ จะเป็นสีขาวๆแบบนี้แหละนะครับ ที่จริงมันเป็นสีขาวนะครับ แต่ตัวนี้มันออกเหลืองแล้วมันมันนานนะครับ นะครับ เนี่ย ถ้าเป็นถ้าเป็นของนอกจะเป็นสีดำนะครับ ถ้าเป็นของไทยเป็นสีขาวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวยางนะครับ ดูดูการเติมลมนะครับ ซึ่งของรถผมก็หลุดลุ่ยออกใกล้จะหมดแล้วนะครับ แต่ก็ยังเหลือพอได้ชมนะครับ ต่อมานะครับเป็นพักเท้านะครับ พักเท้า ตัวนี้พักเท้าสีก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ ตรงนี้เป็นสีขาวนะครับที่จริงนะครับ ตอนนี้ก็เหลือขาวนิดหนึ่งพับไว้นะครับ พักเท้านะครับ แล้วก็เอกลักษณ์นะครับ Pro Link นะครับของ Honda นะครับ เอกลักษณ์เขานะครับใช้ ยุค เก้าสิบ นะครับ ใช้ช่วงล่าง Pro Link นะครับ อ่า นี่ก็ติดนะครับ สีซีดไปบ้างแล้วล่ะนะครับ สีซีดไปบ้างแล้ว นะครับ แล้วก็พาพี่น้องเอื้อมลงมาตรงนี้นะครับ อ่า เอื้อมตัวลงมาดูนะครับ เนี่ย เป็น เขาเรียกว่าจุดตาย mtx นะครับตรงนี้ครับ มันจะเป็นเท้าแสนปมซะส่วนมากนะครับ รถผมก็เป็นครับแต่ก่อนนะ อ่า คันที่ลุยๆเอาไปเปลี่ยนหมดแล้วครับ ตัดแล้วตัดอีก เชื่อมแล้วเชื่อมอีกพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นขาตั้งนะครับ นี่ก็เป็นขาตั้งนะครับ ก็จะทรงประมาณนี้นะครับ สีเดียวกับตัวรถบสันนะครับ ขาตั้งนะครับ อ่า ลงมาตรงนี้นะครับ อ่า มาขาตั้งก็จะลงมาตรงนี้แหละนะครับ ทรงมันก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ส่วนที่ผมว่าเท้าแสนปมน่ะ คือ คือ อ่า ตรง ตรงเฟรมนะครับ เดี๋ยวมาพามาดูตรงพักเท้าก่อนนี่ครับ พักเท้าก็จะมีความคมบ้างนะครับ ความคมอยู่บ้างนะครับ นะครับ พักเท้าเขาก็จะมีความคมนะครับ ตอนนี้ไม่มีแบบยางรองนะครับ mtx เป็นแบบนี้เลยนะครับ เพราะว่าเขาให้คนขับใส่รองเท้านะครับ ส่วนมากนะครับ ให้คนขับ ถ้าไม่ใส่รองเท้านี่เขาไม่ปลอดภัย เขาเลยไม่ให้ใช้เลยนะครับ ขึ้นไม่ได้นะครับ มันจะ อันตรายนะครับ อันนี้ก็จะพาพี่น้องมาดูเฟรมนะครับ เฟรม โครงนะครับ โครงของ mtx นะครับ ก็เอาให้ดูใกล้ๆเลยครับ อ่า พาดูใกล้ๆเลยครับ นี่แหละครับ ใกล้ๆเลยครับพี่น้องนะครับ อาจจะได้ดูเห็นชัดๆว่าโครงเฟรมมันเป็นยังไงนะครับ เดิมๆนี่ครับ พักเท้าเดิมๆ โครงเฟรมเดิมๆเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็เป็นถัง สองที นะครับ ปกติเป็นสีใสๆนะครับ แต่ของผมก็เหลืองไปบ้างแล้ว แต่ยังไม่รั่วนะครับ ยังยังใช้การดีอยู่นะครับ ระดับน้ำมันก็ยังปกติ ก็ใช้การอยู่ครับ ใช้การอยู่ขับอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกภายในนะครับ อันนี้เป็นแกนโช้คนะครับ แกนโช้คนะครับ แกนโช้คเขาก็ ยังสวยใสนะครับ มันแวบนะครับ นะครับ ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ ยังใสอยู่ไม่มีสนิมด้วยนะครับ สำหรับคันนี้เอื้อมดูข้างในครับ มองไปท่านในนะครับ เห็นเป็นที่อัดเจระบีนะครับ อัดเจระบีนะครับ ก็อัดเจระบีได้ ส่วนถ้าเป็นรถนอกนั้น ไม่มีนะครับ ไม่มีที่เติมเจระบีแบบนี้นะครับ รถนอกนะครับ เป็นธรรมดาไปเลย แต่รถไทยนี่มีนะครับ อ่า ทีนี้ก็มาดูคาบูนะครับ คาบูนะคาบูเดิมๆก็จะมีหูสำหรับ ดึงโช้คนะครับ ตอนเช้าๆนะครับ ถ้ามันติดยากก็ดึงนะครับ ดึงขึ้นมานะครับ ดึงขึ้นมาแล้วก็ สตาร์ทได้ปกติ อันนี้คือปั๊มน้ำนะครับ แล้วก็ครอบจานไฟนะครับ แล้วก็ขาเกียร์นะครับ บริเวณ เชิงเครื่องนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ทีนี้ก็ลอกไปบ้างแล้วล่ะนะครับ คันนี้ก็ยังไม่เคยทำเครื่องนะครับ ยังไม่เคยทำเครื่องมาเลยนะครับ ก็สภาพเครื่องก็จะประมาณนี้ อ่า สูงขึ้นมาจักน้อยครับพี่น้องบัดนี้ อ่า มาดูครับ อ่า สติ๊กเกอร์ตัวนี้นะครับ เป็น อ่า เป็นตัวสุดท้ายของ mtx ที่ออกมานะครับ อ่า mtx นะครับ แล้วก็สติ๊กเกอร์ตัวนี้ก็จะมีนะครับ ข้อควรจำนะครับ เป็นการอนุรักษ์ธรรมชาติอะไรของเขาในยุคนั้นนะครับ ก็มันต้องเปื่อยๆแบบนี้แหละครับ <laughs> เปื่อยๆเหลืองๆแบบนี้แหละครับ ถึงจะ ถึงจะแบบแสดงถึงว่าผ่านการใช้งานมานะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นท่อหายใจนะครับ ท่อหายใจนะครับ ท่อหายใจเขานะครับ อ่า อันนี้เป็นสติ๊กเกอร์ mtx นะครับ แล้วก็ปีก Honda นะครับ ผมก็หลุดลุ่ยไปแล้วนะครับ ใกล้จะหลุดออกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะหากาวมาแปะอยู่นะครับ เดี๋ยวขับไปแล้วปลิวไปนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็น Honda นะครับ อยากใหญ่กว่าแล้วก็นะครับ แล้วก็พาพี่น้องมาชมตัวนี้นะครับ ถัง ถังพักน้ำนะครับ น้ำน้ำสำรองนะครับ ก็ลงมาก็จะเป็นท่อนะครับ ท่อนี้ เป็นท่อ ท่อเดิมติดรถนะครับ ท่อเดิมๆคอเดิมๆนะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปดูฝั่งนั้นอยู่นะครับ อันนี้ถ่ายรวมๆก่อนนะครับ ฝั่งนี้เข้าไม่ได้นะครับ เพราะติด ติดบังโคลนนะครับ เดี๋ยวจะไปดูฝั่งนั้นให้นะครับ อีกที่หนึ่งนะครับสำหรับรายละเอียดท่อเรา ครับอันนี้ถ่ายผิวเผินให้ดูก่อนนะครับ อ่า ท่อก็ขึ้นมาครับเป็นเป็นบัง บังถังพักน้ำนะครับ แล้วก็ขึ้นมาดูไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวที่เป็นตัวของไทยนั้นจะตี Honda นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็น Honda ถ้าเป็นญี่ปุ่นนั้นจะตี Stanley Japan นะครับ รถญี่ปุ่นเดี๋ยวผมมารีวิวให้พี่น้องดูวันหลังนะครับ สเปคญี่ปุ่นนะครับ อ่านี่ก็เป็นยางหุ้ม หุ้มมือคลัตช์นะครับ ยางหุ้มมือคลัตช์นะครับ อันนี้ก็เป็นอะไรล่ะ เข็มขัดรัดเนาะ เข็มขัดรัดยุค เก้าสิบ นะติดรถนะครับ มือคลัตช์ก็ต้องลอกๆนะครับ ลอกหน่อยแบบนี้แหละ อันนี้เป็นสวิตช์แฮนด์ซ้ายนะครับ สวิตช์แฮนด์ซ้าย นะก็จะมีปุ่มอะไรต่างๆนะครับ เยอะแยะนะครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไฟ หรี่ไฟใกล้ไฟไกลนะครับ มีหมด นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแตรนะครับ เอาออกลายง่ายจักหน่อยครับ แตรก็ได้ อันนี้เป็นก้านกระจกนะครับนี่ก็หน้าก้านกระจกนะครับ แล้วก็มาดูตรงนี้ครับ มือ มือจับนะครับ หรือว่ายางหุ้มปลอกแฮนด์นะครับ ต้องนิ่มๆนะครับ แบบนี้นะครับ บีบดูต้องนิ่มๆนะครับ นิ่มๆมือนะครับ เวลาขับไปก็สบายมือนะครับ เวลากำกระชับมือดีนะครับ อ่า ตรงนี้เป็นยางนะครับ เริ่มเปื่อยบ้างแล้ว แต่ก็ยังใช้การได้อยู่นะครับ ใสปิ้งใสปิ้งนะครับ อ่า โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระจกผมนะครับสแตนเล่ไอ้ไม่ใช่ กระจกนี้เป็น ญี่ปุ่นนะครับ กระจกญี่ปุ่นนะครับ อืม อ่า นี่เป็น หูกับกระจกหูจับกระจกลงมานะครับ อ่า ลงมาดูยางหุ้มโช้คนะครับ สีแดงเจี๊ยเลย เปลี่ยนแล้วนะครับ ตัวนี้ตัวเดิมสามสิบกว่าปีขาดแล้ว ตัวนี้ก็เบิกใหม่ใส่นะครับ ยางหุ้มโช้ค อ่า ลงมาเบรกนะครับ เบรก นะครับ เบรกก็ ก็สีของเบรกก็จะประมาณนี้ครับ สีตัวดึงเบรกมือลิงนะครับ ส่วนแกนโช้คก็จะประมาณนี้นะครับ แกนโช้คนะครับ ก็ใสๆอยู่นะครับ อ่า พาพี่น้องอ้อมมาดูฝั่งนี้บ้างทีนี้นะครับ มาดูไฟ ไฟก็ต้องเป็น พลาสติกนะครับ สแตนเล่พลาสติก เลนพลาสติกนะครับ ขอบป๊อกๆเลนพลาสติกนะครับ รอบๆก็จะมี อ่ากรอบกรอบที่เป็น ยางนะครับ กันน้ำนะครับ ถ้าแกะหน้ากากออกถึงจะเห็นนะครับ อยู่ด้านในจะมีกรอบกันน้ำนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นแตกลายงานะครับ สีแตกลายงาเลยครับพี่น้องนะครับ โดนไล่จนแตกลายงานะครับเนี่ยครับของแท้ โอ้ยมันรถห่างดอกนี้อ้าวนะครับอ้าวทีนี้ก็ดูนะครับอ้อมมานะครับนี่ครับแตกลายงาแต่ยังไม่หลุดจากกันนะครับ อันนี้ฝั่งฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับเป็นแกนโช้คนะครับใสๆนะครับ แล้วก็เออยางหุ้มโช้คนะครับยางหุ้มโช้คของแท้ก็ต้องเป็น inside นะครับตี inside inside ซ้ายขวานะครับหันเข้าไปทางในครับเพิ่นว่า นะ inside นะครับด้านในนะครับ อ่าอันนี้ลงมาเป็นล้อนะครับเป็นล้อยางผมเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับไม่ใช่ยางเดิมติดรถตั้งตั้งแต่ปีสามสองนะครับยางเพิ่งเปลี่ยนใหม่นะครับ นะครับเนี่ยขอบยางนะครับขอบยางเรานะครับ อ่าส่วนขอบขอบล้ออ่าเดี๋ยวพามาดูขอบล้อนิดหนึ่งนะครับ ล้อตัวนี้เป็น อ่าล้อตรงไหนล่ะอ่าเป็นล้อยูเนียนนะครับยูเนียน นะครับสเปค หนึ่งจุดสี่ศูนย์คูณยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นล้อหน้านะครับขอบยี่สิบเอ็ด นะครับ ล้อยูเนียนนะครับส่วนยางก็เป็นขนาด อ่า สองจุดเจ็ดห้าคูณยี่สิบเอ็ดนะครับตัวนี้เป็นของ ไอ อาร์ ซี นะครับเป็นของ ไอ อาร์ ซี นะครับ ของ ไอ อาร์ ซี ประมาณ สี่ห้า ปีแล้วล่ะแป๊บเดียวนะครับเปลี่ยนละตัวนี้อ่า ตัวนี้นะครับก็จะเป็นรีวิวให้ดูทั่วไปนะครับ อ่าวกขึ้นมาครับเรือนไมล์ เรือนไมล์ให้ดูนะครับสภาพเรือนไมล์นะครับอ่าเลขไมล์ตัวนี้นะครับเขาวิ่งอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าโลนะครับ ก็มาอยู่กับผมก็ส่วนมากก็จอดนะครับเป็นเรือนไมล์ก็ยังสวยอยู่นะครับเรือนไมล์สวยๆนะครับใสๆสวยๆนะครับไม่มีแตกไม่มีร้าวไม่มีฝ้าไม่มีอะไรเลยนะครับ ให้ดูให้ดูใกล้ๆเลยครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพาพี่น้องซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับเออซูมเข้าไป เนี่ยครับเรือนไมล์ดูใกล้ๆเลยครับอ่าเนี่ยครับ ก็ ด้านหลังจะเป็น ไฟสวยๆนะครับกลางคืนนะนี่อันนี้เป็นวัดรอบนะครับวัดรอบ ฝั่งขวาจะเป็นวัดรอบนะครับ ส่วนฝั่งซ้ายก็จะเป็นเรือนไมล์นะครับซ้ายมือของผู้บรรยายนะจะเป็นเรือนไมล์นะครับนี่ก็เป็นกุญแจนะครับ แล้วก็ตรงนี้สติ๊กสติ๊กเกอร์ เรียกบัตรบัตรรับประกันนะครับโอ้ยตกเล่าเลยพี่น้อง <laughs> เรียกบัตรรับประกันนะครับเพื่อสิทธิและผลประโยชน์ของท่านนะหูดไว้ <laughs> อ้าวนี่แหละครับอ่าแล้วก็ลงมานะครับลงมาลงมานะครับลงมาหน่อยนะครับ นิดนึงนะครับก็จะเป็น สวิตช์ off run นะครับสวิตช์ off run นะครับซีดหมดแล้วล่ะครับอ่ารถไทยเรานะครับซีดหมดแล้วถ้าอยากสดใสซับซ่านะครับแบบแดงแป๊ดเนี่ยต้องไปเอารถนอกนะครับใสอีหลีครับตัวนั้น ตัวนี้ก็เป็นยางหุ้มโช้คไอ้โทษยางยางปลอกแฮนด์นะครับ ก็ต้องอีกความนุ่มนะครับอันนี้เป็นยางหุ้ม มือเบรกนะครับมือเบรกแล้วก็เหมือนเดิมครับ อ่า Honda เหมือนเดิมนะครับวิธีดูนะครับ Honda ถ้าเป็น Honda เนี่ยเป็นไทยโหลดนะครับพี่น้อง ครับนี่ก็เป็น Honda นะครับ แต่ <laughs> เอาไปแปะเอา อ่าอันนี้เป็นกระจกก็ญี่ปุ่นนะครับกระจกญี่ปุ่น นะครับอันนี้มามาชมกันนะครับสติ๊กเกอร์ก็ หลุดลุ่ยอ่ะมาดูนี่ครับดูนี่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  อันนี้เป็นหม้อน้ำนะครับถ่ายให้ดูแบบ ชัดๆเจนๆกันไปเลยเอาจุๆไปเลยวันถอครับพี่น้อง เนี่ยหม้อน้ำต้องเรียงแบบนี้นะครับลงมาแบบนี้เอา ให้ดูเลยครับมันจะอ่า mtx นะครับต้องมีหม้อน้ำนะครับการระบายความร้อนถือว่าเป็นเรื่องสำคัญของ mtx นะครับ หม้อน้ำนะครับอันนี้รังผึ้งนะครับมาดูรังผึ้ง เราจะมีตะแกรงหม้อน้ำอยู่นะครับด้านหน้า นะครับ ก็จะดูโครงด้วยนะครับโครงนะเดี๋ยวให้ดูโครง ตรง ตรงคอด้วยนะครับส่วนมาก นะตรงนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะผุนะครับถ้ามันนานไปนะครับรถผมก็เปลี่ยนอีกคันหนึ่งนะ นะครับทั้งผุทั้งบุบ <laughs> ตัวลุยตัวลุยแต่ตัวนี้ยังดีอยู่นะครับแต่แต่ตัวนี้นะครับตัวนี้ยังสวยมากเลยนะครับโครงเขาเอิ้นอกไก่ครับ อ่าทีนี้มาดูท่อท่อดีกว่าอ่าโครง อ่าเดี๋ยวดูโครงก่อนก็ได้ครับอ่า นี่มาดูท่อครับคอท่อนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับจุดตายของ mtx อีกจุดหนึ่งก็คือคอท่อครับใส่งานหลายกับข้อท่อกับเปื่อยครับ <laughs> เปื่อยนะครับเปื่อยแล้วก็เชื่อมเชื่อมก็เป็น ไม่ค่อยอยู่ครับผมลองแล้วในที่สุดก็ไปซื้อของเชียงกงมาใส่เหมือนเดิมถึงจะจบ อันนี้เป็นท่อเดิมติดรถนะครับนี่ ให้ดูใกล้ๆครับ อ่าคอท่อเรือนไม้แล้วก็โซ่สเตอร์นี่มีความสัมพันธ์กันนะครับ อ่า อ่าเนี่ยคอท่อนะครับคอท่อเขานะครับ อ่าเสร็จแล้วก็จะฝั่งนี้ก็จะเป็นสาย วัดรอบสายวัดรอบนะครับสายวัดรอบก็เป็นสีประมาณนี้แหละครับ จิ้มเข้าไปนะครับนี่ก็เป็นยางหุ้มวาล์ว เอ ที เอ ซี นะครับ เอ เทค นะครับ วาล์ว เอ เทค ก็เป็น ก็เป็นเอกลักษณ์ของ เจ้า mtx เลยนะครับอ่าตัวนี้นะครับมีระบบตัวนี้นะครับ วาล์วเปิดโลกก็เปลี่ยนเพิ่นว่า เอออันนี้ก็เป็นฝายาดมนี่ครับดำๆนะ อ่าทีนี้ก็ลงมาฝาฝาครอบสองทีเอามาดู ดูอันนี้ดีกว่า กาดแข็งนะครับพามาดูใต้ท้องรถมั่งทีนี้ เนี่ยใต้ท้องรถผมก็จะเป็นประมาณนี้ครับ กาดแข็งนะครับอ่ากันกันเครื่องนะครับกันเครื่อง ประมาณนี้นะครับยังสดใสอยู่นะครับมีรอยขูดขีดบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับยังสดใสอยู่ นะครับหลายท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมคันนี้มันไม่มีดินไม่มีอะไรเลย อ่ารถคันนี้นะครับ อ่าซื้อที่กรุงเทพมหานครเลยนะครับ เจ้าของเดิมนะครับไม่ใช่ครูเปานะครับ <laughs> เจ้าของเดิมนะครับเจ้าของเดิมซื้อที่กรุงเทพมหานครแล้วก็ อ่าใช้งาน อ่าในกรุงเทพมหานครเท่านั้นนะครับเจ้าของเก่าเขานะครับประมาณหมื่นกว่าโลเขาก็หยุดใช้ นะแล้วก็เก็บแล้วครูเปาก็ ไปได้มาจากพี่อีกคนหนึ่งนะครับเขาแบ่งมาให้นะครับ <laughs> อ้าวอันนี้ก็เป็นเครื่องครับทีนี้มาดูโครงมาดูเฟรมดีกว่า เนี่ยเฟรมนะครับโครงนะครับอันนี้ยาง ยางหุ้ม kick start หรือว่าคันคันสตาร์ทนะครับ มาดูดูโครงก็จะประมาณนี้นะครับอ่า สีขาวๆนะครับอ่าโครงขาวนะครับคันนี้รถสีขาวก็โครงขาว อ่านะครับนี่ เนี่ยครับโครงนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นพักเท้า ขวานะครับด้านหน้านะครับเหมือนเดิมต้องเป็นเป็นเป็นลายหยักๆแบบนี้ครับเขาให้เราใส่รองเท้าในการขับขี่นะครับทุกครั้งเพื่อความปลอดภัยนะครับ อ่าตัวนี้ก็จะเป็น อ่าระบบโปลิงเขานะครับระบบโชคอัพ นะครับก็จะมี ประมาณนี้นะครับโชคอัพก็จะมีประมาณนี้มีที่เติมอ่าเจลบีด้วยนะครับมีที่เติมเติมเจลบีด้วยอัดเจลบีเข้าไป นะครับก็อัดบ้างนะครับอัดแล้วก็ล้นออกแล้วก็ปาดออกแล้วก็เช็ดทำความสะอาด ก็ตามมาตรฐานเขาอันนี้เป็น stop เบรกนะครับ stop เบรกหลังนะครับ ดึงแล้วก็เบรกนะครับ อ่าตัวนี้เป็นสติ๊กเกอร์โปลิงนะครับอ่าก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนั้นจะซีดนะครับซีดกว่านะถ้าอยากรู้ว่าของแท้ต้องกดตัวนี้ลงครับกดเออนี่แหละครับ อ่าฝั่งนี้เออตัวนี้มันจะชัดเจนนะครับเพราะว่ามันไม่โดนแดดอีกตัวหนึ่งโดนแดดแล้วก็สีก็อ่อนลงตามสังขารมันนะครับ อ่าอ่อนลงตามสังขารนะครับอ่าเราจะเห็นได้ว่าไอ้พวกเบรกพวกอะไรเนี่ยสีมันจะไม่ได้แบบ สีดำนะครับพี่น้องสีเขาไม่ได้เป็นสีดำนะครับมันจะออกเป็นสีเขียวขี้ม้าหน่อย เดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูนะครับเดี๋ยวจะเทียบให้ดูพวกอุปกรณ์อะไรต่างๆที่เป็นเนี่ยครับอ่ามาดูมาดูดูตรงนี้ดีกว่า อ่าเนี่ยสีเห็นไหมครับสี คนละสีนะครับเนี่ยสีนี้สองสีเนี่ยคนละสีนะครับสีเขียวขี้ม้ากับสีดำนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับถ้าเป็นเหล็กเดิมนะครับสีเดิมสีเดิมไม่ใช่เหล็กเดิมสีเดิมมันจะประมาณนี้ นะมีหางปลาด้วยครับหางปลานะมีหางปลาด้วย นะครับอ่ะอันนี้ก็ เป็นเกร็ดความรู้กันไปนะครับอันนี้เป็นบังเท้า ขวานะครับบังเท้าขวา นะก็มีน็อตน็อตแท้น็อตแท้ โอ้ยแท้ยันน็อตยันล่มยางพะนะนะครับ พูดเล่นนะครับลมยางเติมไม่แท้แล้วนะครับแต่น็อตนี่แท้อยู่นะครับพาพี่น้องมาดูรีวิวนะครับ อ่าเนี่ยประมาณนี้ครับเครื่องนะครับแล้วก็มีน็อตมีอะไรนะตรงนี้ข้อควรระวังนะครับแต่ก่อนนี่มันมีแบตเตอรี่แบบเติมน้ำน้ำกลั่นเนาะ นะครับตอนตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับแบตเตอรี่เติมน้ำกลั่นไม่มีแล้วก็ใส่เป็นแบตแห้งไป นะครับขึ้นมาตรงเฟรมนะครับก็จะเห็นเป็นกล่องฟิวส์นะครับกล่องฟิวส์ กล่องฟิวส์ก็ยังใช้การได้อยู่นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับอ่าแตกลายงาอีกแล้วนะครับสีแตกลายงานะครับผมก็จะใช้แบบนี้นะครับพี่น้องไปจน ไปจนได้ขายรถหรือว่า <laughs> ไปจนมันหลุดออกจากอ่า หลุดออกจากตัวรถอะไร <laughs> หนึ่งใช้ไปจนขายรถอันนี้เบาะนะเบาะเบาะตัวนี้ผมเอาเบาะนอกมาใส่ครับแท้นอกนะครับ นะครับส่วนเบาะของเขาจะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อาร์ นั้น แฟบโพดครับผมเลยถอดไว้เฮือนนะครับ อ่าอันนี้ เป็นอ่า ปลายท่อของไทยเขาจะเป็นกลมๆแล้วก็ มีแผงกันร้อนนะครับถ้าเป็นของนอกนี่เหมือนรถส้มผมนะจะเป็นแบนๆนะครับแต่ปลายท่อไทยกลมๆเนี่ยมีแผงกันร้อน ประมาณนี้นะครับท่อกลมแล้วก็มีแผงกันร้อน อ่า ประมาณนี้ แล้วก็มีน็อต อ่า นี่ครับ เดิมๆเขาก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็สีเดิมนะครับ อ่า ของในรถไม่เคยพ่นสีนะครับ หรือทำสีแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับ อ่า ประมาณนี้ <coughs> แล้วก็ที่สำคัญครับ ตะแกรงท้าย ของหายากครับ ราคากับแพงเพิ่นว่า ตะแกรงท้ายนะครับ เป็นสีดำๆนะครับ ก็ยังสวยใสอยู่อ่องต้องนะครับ ตะแกรงท้าย แล้วก็มาไฟเลี้ยวนะครับ ก็ไฟเลี้ยวหลังก็ Honda เหมือนกันครับ ครับ อ่า Honda เหมือนกันนะครับ อ่า Honda ฝั่งนี้ก็เป็น Honda นะครับ Honda เหมือนกันนะครับ Honda เหมือนกัน นะครับ อ่า เนี่ย ถ้าเป็นของญี่ปุ่นก็จะเป็นสแตนเล่หมดครับ พวกนี้ อ่า เป็นญี่ปุ่นเป็นสแตนเล่หมด นะครับ อ่า ก็มาดูอะไรดี อ่า ท้ายไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายก็ตี Honda เช่นกันนะครับ เป็นของไทยเราก็เป็นตี Honda นะครับ ก็ส่วนทรงองค์เอวโดยประมาณก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง นี่นะครับ อ้อลืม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  อ่า รีวิว อ่า นี่ก่อนนะครับ ส่วนทรงองค์เอวก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลืมนิดหนึ่งนะครับ นี่ครับทะเบียนนะครับ อ่า คันนี้ผมยังใช้ทะเบียนเดิมนะครับ ป้ายก็ยังป้ายเดิมตั้งแต่ออกห้างเลยนะครับ เป็นป้ายซื้อตั้งแต่จดทะเบียนตอนแรกครับ เป็นป้ายกรมตำรวจตั้งแต่ยุคนั้นนะครับ เนี่ย มีสัญลักษณ์กรมตำรวจนะครับ เนี่ย ก็เป็นรถกรุงเทพมหานครนะครับ เอ่อ แต่ว่าครูเปาบ่เป็นคนกรุงเทพเด้ครับพี่น้อง คนบ้านเฮานี่แหละ เออ นะครับ แต่เอารถกรุงเทพมาใช้นะครับ ก็ยังต่อทะเบียนแบบใช้งานปกตินะครับ อ่า เนี่ยพาพี่น้องมาชมครับเหลือจุดสุดท้ายจริงๆนะครับ ก็คือ อ่า ล็อกหมวกกันน็อกนะครับ ล็อกหมวกกันน็อกนี้ แล้วก็มีที่เปิดออกแล้วก็เสียบกุญแจตรงนั้น ส่วนถ้าตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษนี่แสดงว่ารถไทยนะครับ นะ ถ้าเป็นรถนอกญี่ปุ่นนี่ตีภาษาญี่ปุ่นนะครับ ถ้าเบิกใหม่นี่ไม่มีนะครับ นะครับ รถแดงผมก็เบิกใส่ใหม่ก็ไม่มีนะครับ อ่า เบิกของใหม่ใส่ก็บ่มีสติกเกอร์นะครับ <laughs> ไม่เห็นนะครับ หรืออาจจะหลุดลุ่ยก็ไม่รู้แล้วนะ แต่ว่ามันมาในกล่องมันไม่มีนะครับ ตอนเบิกเบิกศูนย์ใส่นะ นะครับ อันนี้ก็พาพี่น้องมาชมนะครับ เป็นข้อมูลเบื้องต้นครับพี่น้อง นะ อันนี้ก็เดี๋ยวพามาชม ทะเบียนนิดหนึ่งนะครับ ทะเบียน ทะเบียน เดี๋ยวหมุนก่อน เวลาหมุนก่อน ขออภัยนะพี่น้องมันรีวิวคนเดียวนะครับ รีวิวคนเดียวต้อง อาจจะไม่มีความ ต่อเนื่อง <laughs> สักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็พยายามที่จะรีวิวให้พี่น้องได้ได้ชมได้รับรู้ข้อมูลนะครับ เผื่อเจอรถเจออะไรก็ จะได้เปรียบเทียบกันนะครับ ศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ กทม นะครับ ทะเบียนนะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับสำหรับเจ้า mtx หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อาร์ นะครับ สีเดิม สติ๊กเกอร์เดิม สเปคเดิม โรงงานไทยด้วยนะครับ รถไทยนะครับ ไม่ใช่รถ ที่ผลิตจากนอกนะครับ หรือว่าประกอบจากอะไรจากต่างประเทศนะครับ เป็นอะไรบ้านเรานี่แหละ นะครับ ผลิตจากโรงงานไทยนะครับ เป็นสภาพที่ ลืมนะครับ ลืมจอดลืมนะครับ คันนี้นะครับใช้งานที่กรุงเทพมหานครนะครับ จดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะครับ ใช้มันมาประมาณ หก ปีนะครับ ถึงปี สามสิบแปด ก็จอดในโกดังเก็บนะครับ อ่าแล้วก็เจอกันกับครูเปาอีกทีปี ห้าแปด นะครับ อ่าไปเจอกันนะครับ แล้วก็ออกมาแบบสภาพนี้เลย นะครับ มาก็เปลี่ยนยางเปลี่ยนอะไรบ้างนิดหน่อยนะครับ แล้วก็บิ้วเสริมเติมแต่งนิดๆหน่อยๆไปนะครับ แต่สภาพหลัก ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากพี่น้องนะครับที่ชื่นชอบความเดิมนะครับฝากช่วยเชียร์ช่วยชมให้กำลังใจ นะครับ ส่วน ท่านใดที่มีสภาพเดิมสีเดิมแบบนี้ก็ สามารถที่จะ ทักทายนะครับมากันได้หรือว่า ไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ